นาย CHAYAPON BANYEN นะครับรหัสนักศึกษา 5930212050 สาขาวิชาธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการปฏิบัติงานสหกิจศึกษา ซึ่งผมได้ ปฏิบัติงานสหกิจศึกษาที่บริษัท Four Seasons Infomedia จำกัดนะครับ ในตำแหน่งกราฟิกดีไซน์นั่นเองครับ รายละเอียดของบริษัทนะครับ บริษัทก็จะเป็นบริษัทที่ให้บริการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอในงานทุกประเภท อย่างเช่นงานอีเวนต์ต่างๆ งานแต่งงาน การถ่ายห้องพักโรงแรม และการให้บริการออกแบบสื่อโฆษณาชนิดต่างๆ อย่างเช่นโปสเตอร์ ไวนิล ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ และป้ายร้านค้าต่างๆ รวมไปถึงการผลิตและการติดตั้งด้วยครับ วัตถุประสงค์ของการปฏิบัติงานครั้งนี้นะครับ เพื่อศึกษาเรียนรู้หลักการออกแบบ ทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ เพื่อสั่งสมความรู้และประสบการณ์ ในการประกอบอาชีพทางสายกราฟิกดีไซน์ ต่อมาก็คือได้รับประสบการณ์และทำความเข้าใจใน ชีวิตการทำงานจริงนะครับ และเพื่อ ฝึกทักษะการใช้โปรแกรมต่างๆ ในการออกแบบ เพื่อฝึกระเบียบวินัยในตัวเอง ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ งานที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็คือออกแบบสื่อโฆษณาต่างๆ เพื่อการประชาสัมพันธ์ หรือการนำไปตกแต่ง ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างงานที่ผมได้รับมอบหมายนะครับ ประเภทแรก ก็คืองานออกแบบเมนู ซึ่งงานออกแบบเมนูเนี่ย จะเป็นงานที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ซึ่งบางครั้ง เราอาจทำไม่ตรงตามความต้องการของลูกค้าแบบ 100% หรือข้อมูลอาจมีการผิดพลาด จึงเป็นงานที่ต้องมีความรอบคอบเป็นอย่างมากในการทำครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็น เมนูเครื่องดื่มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นงานออกแบบแผ่นพับของบริษัททัวร์ ซึ่งในแผ่นพับก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่นสถานที่ที่จะ พาไปทัวร์ ราคา และรูปภาพประกอบของสถานที่ต่างๆ รวมถึงคำเตือน ในการใช้เรือ เป็นต้นครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นงานออกแบบโปสเตอร์นะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นโปสเตอร์ของบริษัททัวร์เช่นกันครับ ส่วน2ชิ้นต่อมาก็จะเป็นโปสเตอร์ ของวันวาเลนไทน์นะครับ ในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ที่ผ่านมา ต่อมาก็จะเป็น โปสเตอร์ของร้านสปานะครับ ซึ่งจะเป็นโปรโมชั่น ต่อมาก็คือการออกแบบโลโก้นะครับ จะเห็นว่า แต่ละชิ้นเนี่ย แต่ละงานเนี่ยผมจะออกแบบมาหลายชิ้น เพราะว่า ลูกค้าจะได้มีตัวเลือกในการเลือก เยอะมากขึ้นครับ ต่อมาก็จะเป็น โลโก้ของร้านซักรีดและร้านตัดผมครับ ต่อมาก็จะเป็นงานออกแบบเพื่อการตกแต่งนะครับ อย่างเช่นชิ้นแรก จะเป็นป้ายติดแผ่นพาสวูด นำไปตกแต่งในเทศกาล วาเลนไทน์นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็น ธงสามเหลี่ยมที่ร้อยด้วยเชือกครับ และชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น backdrop ขนาดใหญ่ที่ให้ลูกค้าของหมู่บ้านได้ถ่ายรูป ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ส่วนต่อมาก็จะเป็น สติกเกอร์ ตกแต่งติดฝาผนัง ของร้านกาแฟใน 7-Eleven ครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็น สติกเกอร์ ขนาดเท่าแผ่นบานประตูเพื่อไปติดบานประตูและบานกระจก ครับ ส่วนต่อมาก็เป็นงานออกแบบการ์ดนะครับ ซึ่งจะเป็น งานออกแบบการ์ดแต่งงานครับ ต่อมาก็จะเป็นงานออกแบบโล่รางวัลนะครับ ทั้งสองชิ้นเนี่ยจะใช้วัสดุเป็นแผ่นอะคริลิกใสนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นงานออกแบบสติกเกอร์ติดรถมอเตอร์ไซค์ ต่อมาจะเป็นงานออกแบบป้ายร้านขายอาหารนะครับ ซึ่งจะเป็นร้านขายอาหารฮาลาล ต่อมาจะเป็นงานออกแบบอินโฟกราฟิกนะครับ ซึ่งผม ทำอินโฟกราฟิกของบริษัท Four Seasons เองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นงาน mock up ของเว็บไซต์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นงานธงญี่ปุ่น ธงญี่ปุ่นคือ ธง ขนาดใหญ่ที่ติด หน้าร้านอาหารเพื่อให้ลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาได้เห็นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นงานออกแบบนามบัตรครับผม ขั้นตอนในการ ทำงานของผมนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยผมจะได้ รับงานมาจาก หัวหน้าหรือเจ้าของบริษัท หรือพนักงานที่ปรึกษาหรือพี่เลี้ยงนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะทำการ ตรวจสอบหรือทำความเข้าใจ เกี่ยวกับงานที่ได้รับมาทำความเข้าใจว่าลูกค้า ต้องการ งานยังไง คือต้องทำความเข้าใจจริงๆก่อนครับ ต่อมาก็สำรวจ ศึกษางานตัวอย่างของนักออกแบบคนอื่นๆ ที่ใกล้เคียงกับงานของเรา แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ในงานของเราครับ ต่อมาก็คือ ลงมือทำลงมือออกแบบครับ เมื่อออกแบบเสร็จเนี่ยจะส่งงานไปให้พี่เลี้ยงตรวจสอบความถูกต้อง ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล หากเกิดข้อผิดพลาด ก็จะนำมาแก้ไขครับ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วเนี่ยจะส่งงานให้ลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเช็คว่า มีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไหมหรือตรงตามความต้องการของลูกค้าไหม หากมีอะไรผิดพลาดก็จะนำกลับมาแก้ใหม่อีกรอบครับ และเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำงาน ต่างๆเนี่ยไปใช้ในตามวัตถุประสงค์ของงาน ชิ้นนั้นๆนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากการปฏิบัติงานสหกิจครั้งนี้นะครับ คือได้เรียนรู้หลักการทฤษฎีออกแบบใหม่ ๆทำให้ผู้คนสนใจงานออกแบบเรามากขึ้น แล้วก็ได้พัฒนาทักษะการใช้เครื่องมือหรือโปรแกรมในการออกแบบ อย่างเช่น Adobe Illustrator Adobe Photoshop ทำให้ชำนาญยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้โปรแกรมใหม่ๆ ที่ใช้ในการออกแบบ ก็คือที่ผมได้เรียนรู้ใหม่ในการปฏิบัติงานสหกิจครั้งนี้ก็คือ Adobe InDesign นะครับ แล้วก็ได้รับประสบการณ์ในการทำงานอาชีพ กราฟิกดีไซเนอร์นะครับ แล้วก็ได้รับประสบการณ์จากการทำงานจริง การทำงานร่วมกับผู้อื่นจริง ๆ แล้วก็ได้รับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งในการทำงาน ไม่ว่าจะทำงานตำแหน่งไหน ก็ต้องใช้อย่างเช่น การสื่อสารการวางแผนในการทำงานต่างๆ ครับ และสุดท้ายก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรครับ สรุปผลปัญหาและอุปสรรค สรุปผล หลักๆก็คือผมเนี่ยได้เรียนรู้การทำงานจริง ได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมการทำงาน ได้เรียนรู้การรับผิดชอบต่อหน้าที่ ของตนเอง ความรับผิดชอบต่อสังคม และได้รับประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ ในการสังคมการทำงานที่แตกต่างจากชีวิตการเป็นนักศึกษาครับ และปัญหาและอุปสรรค ในช่วงแรกผมยังขาดความรู้ความชำนาญในการใช้เครื่องมือ ในการใช้โปรแกรมบางโปรแกรม ทำให้บางทีอาจเกิด การทำงานล่าช้าไปบ้าง หรือการสื่อสารที่ผิดพลาดอย่างเช่นบอกรายละเอียดไม่ครบ หรือ บอกรายละเอียดงานผิดทำให้งานเกิดความเสียหายได้ครับ วันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้